พยากรณ์ราศีมังกรในปี 2564 พี่น้องชาวราศีมังกรครับในทั้ง 12 ราศีนี้ต้องเรียนว่าราศีมังกรค่อนข้างจะหนักที่สุดนั่นเพราะว่ามีดาวใหญ่ๆ2ดวงคือดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีนั้นทับลัคนาหรือทับตัวตนอยู่และไม่เพียงเท่านั้นจะมีดาวอื่นเข้ามาร่วมโคจรเข้าราศีมาด้วยแต่อย่างไรก็ตามขอให้อดทนครับแม้ว่าต้นปีหลายเรื่องหลายเหตุการณ์นั้นจะไม่เป็นอย่างที่คิดเหมือนจะดีแต่กลับไม่ดีให้รอครับ 29 มีนาคมเป็นต้นไปอย่างน้อยเรื่องการเงินจะดีขึ้นนั่นเพราะว่าดาวพฤหัสเสิร์ชออกจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมราศีกุมเป็นภพกระดุมพระหรือภพการเงินของท่านพฤหัสอยู่ที่กระดุมพระนั่นคือสุญญพาหะพฤหัสนำหน้าชีวิตพฤหัสสร้างเงินดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดดังนั้น 29 มีนาคมเป็นต้นไปขอให้ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตนในการที่จะสร้างเงินจะมีโอกาสบางอย่างเกิดขึ้นที่ท่านสามารถใช้ความรู้เฉพาะตนเนี่ยสร้างเงินสร้างความสำเร็จในชีวิตได้ส่วนสุขภาพนั้นให้ระวังการขาดการดูแลความเครียดที่สะสมมานานและ การเสื่อมถอยของร่างกายรวมไปถึงเรื่องของกระดูกสันหลังเส้นเอ็นอาจจะเกิดการปวดหรือการเจ็บได้ซึ่งทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้จะดีขึ้นถ้าท่านดูแลและอย่าลืมครับว่าถ้ามีโอกาสให้หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาและอุทิศบุญให้กับเทพพระเสาร์ผู้ทรงฤทธิ์และพระพฤหัสบดีผู้คุ้มครองดวงชะตารวมถึงเจ้ากรรมนายเวรของท่านด้วยหลายๆอย่างที่ร้ายๆจะได้ผ่านไปเอาละครับพบกันในคลิปต่างๆต่อไปสวัสดีครับ